ทำอะไร เราจะสงบสติคุยดีได้ไหม
คุณคิดว่าผู้หญิงเห็นสามีตัวเองมีอะไรกับคนอื่นคาตา ยังจะนั่งคุยดีๆได้ไหมล่ะ
ถือว่าผมขอร้อง เห็นแก่ลูกอย่าไปได้ไหม
ถ้าไม่เห็นแก่ลูกฉันหย่ากับคุณนานแล้ว
แล้วเอาไงเล่า
ฉันต่างหากอยากจะถามคุณมากกว่านะ คุณเป็นฝ่ายบอกเองว่าจะเริ่มต้นกันใหม่ฉันถึงมาแคนาดากับคุณ แล้วคุณก็ไปหาคนอื่นครั้งแล้วครั้งเล่าหมายความว่ายังไง โอวันโซถ้าเป็นนิสัยไม่ได้ก็อย่าหาว่าฉันใจร้ายก็แล้วกัน
แล้วคุณจะไปไหน
คุณไม่ต้องยุ่งหรอก
อ๋อถึงไม่บอกก็รู้ไปหาว่าแทนสิงใช่ไหม ตอนนี้เขาอ้างไปหาเขาแล้วนี่
คุณพระเจ้าอะไรของคุณเนี่ย
จริงอยู่ผมไม่เอาไหนไม่สามารถให้สิ่งที่คุณต้องการได้ไงไม่เหมือนเว่ยเทียนสิงที่เก่งกว่าปลนเปลือให้คุณได้ทุกอย่างเลยนี่ เฮ้ย ถ้าผมไม่ไปยุ่งกับเว่ยเทียนสิงผมก็ไม่ไปหาจีจี้หรอกคุณบังคับให้ผมทำแบบนี้เองเฮ้ย
คุณยังมีจิตสำนึกหรือเปล่า ตัวเองทำผิดแต่กลับโทษคนอื่นหาว่าฉันมีชู้อย่างนั้นเหรอ
คุณไม่เล่นละครเก่ง ถ้าผมเห็นกับตาว่าคุณออกจากบ้านเขากลางดึกผมยังเห็นคุณกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับเขากลางถนนอีกด้วยนะผมอาจคิดว่าเป็นคนดีก็ได้
ใช่ ฉันอยากไปอยู่กับเขา แล้วจะทำไม เพราะเขาเก่งกว่าคุณฉลาดกว่าคุณร้อยเท่าพันเท่า คุณมีอะไรดี นอกจากมั่วผู้หญิงไม่เลือกหน้า เสียทีที่พ่อฉันสนับสนุนมา สุดท้ายก็ไม่มีปัญญาทำงานสักอย่างหนึ่ง คอยแต่เป็นลูกไล่ให้พี่ชายเท่านั้นน่ะ แล้วตอนนี้ก็เอากิจการบ้านฉันไปให้คนอื่นหมดน่ะ ฉันคิดผิดจริงๆที่เมื่อก่อนไม่อยากกับคุณซะ
เฮ้ย ก็ได้ มาอยู่กับผมแล้วคุณไม่มีความสุข จะหย่าก็หย่าแล้วกันผมไม่ขวางคุณหรอก
ชิงหลิน แม่ไม่ให้ลูกอยู่คนเดียวหรอก
ไม่ค่ะ
แม่จะพาลูกไปด้วยนะ
ไม่ อย่ายุ่งกับหนูแม่ไม่คู่ควรเป็นแม่หนูแม่มีผู้ชายอื่นหนูไม่ไปไหนกับแม่ทั้งนั้นนะ
ชิงหลินฟังแม่ก่อน
ชิงหลิน ชิงหลินชิงหลิน
พ่อก็อย่ามายุ่ง
ชิงหลิน
ชิงหลินชิงหลิน
หนูไม่อยากเห็นหน้าพ่อด้วยเหมือนกัน อยากไปอยู่กับผู้หญิงคนไหนก็เชิญ อยากจะหย่ากับแม่ก็เชิญเลย
ชิงหลินชิงหลินชิงหลิน ชิงหลิน ชิงหลินชิงหลินชิงหลิน